ทำไม TikTok ถึงเป็นแพลตฟอร์มที่นักการตลาดทั้งหลายฟันธงกันว่านี่คือเทรนด์ของปี 2020 เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังกันครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับ TikTok กันก่อนนะครับ TikTok คือ Social Media น้องใหม่สัญชาติจีน ที่ออกแบบมาด้วยคอนเซปต์คือการสร้างและแชร์วิดีโอสั้นให้กับเพื่อนๆบนโลกออนไลน์ ซึ่งตรงนี้นะครับมันสอดคล้องกับพฤติกรรมของผู้บริโภคบนโลกออนไลน์ครับที่นิยมดูวิดีโอที่มากขึ้น แต่ใช้เวลาดูวิดีโอน้อยลง วันนี้ผมเอา 3 Insight สำคัญของ User บนแพลตฟอร์ม TikTok มาฝากกันครับ 1. User ส่วนใหญ่ใช้เวลาอยู่บน TikTok เฉลี่ย 52 นาทีต่อวัน 2. ในแต่ละวันมีวิดีโอที่ถูกเปิดอยู่บน TikTok มากกว่า 1,000 ล้านคลิป 3. TikTok มี Active User มากกว่า 33 ล้านบัญชีต่อเดือน
ไฮไลท์สำคัญของฟีเจอร์บน TikTok ก็คือการใช้ Technology และความคิดสร้างสรรค์ครับ อย่างเช่น AR หรือ Technology การสร้างภาพเสมือนจริง ซึ่งตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยทำให้วิดีโอของเราเนี่ยสนุกและน่าสนใจมากขึ้น 2. ฟิลเตอร์ต่างๆบน TikTok เนี่ยใช้ Technology การวิเคราะห์ภาพชั้นสูงทำให้ผู้ใช้งานสามารถโต้ตอบกับฟิลเตอร์ได้สนุกมากขึ้น ฟีเจอร์สุดท้ายทีเด็ดสุดๆไปเลยครับ ก็คือ Hashtag Challenge ซึ่งฟีเจอร์เนี่ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับ User ได้เข้าไปมีส่วนร่วมกับแคมเปญจากแบรนด์ระดับโลก ซึ่งถ้าใครไม่อยากตกเทรนด์ก็อย่าลืมไปเล่นกันดูนะครับ
และทั้งหมดนี้ทำให้ TikTok กลายเป็นสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าสูงสุดในโลกถึง 2.4 ล้านล้านบาท แซงหน้าสตาร์ทอัพรุ่นพี่อย่าง Uber Airbnb และ Snapchat ไปได้ จนทำให้นักการตลาดทั้งหลายฟันธงกันเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือเทรนด์ที่น่าจับตามองในปี 2020 นี้ครับ